วันนี้พาข้ามฝั่งมากันที่เพชรยนต์สาขาสองนะครับวันนี้พามาดูรถฝั่งนี้กันบ้างบอกเลยแต่ละคันสวยเกรด A ไมล์เริ่มต้นแค่ แปดพัน โลเท่านั้นทุกคันจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงติดตามในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมโอ๊ดเพชรยนต์นะวันนี้ข้ามฝั่งมาอยู่สาขาสองนะครับริมถนนเสรีไทยมินบุรีนี่เองนะครับมาดูรถฝั่งนี้กันบ้างว่ามีรุ่นไหนอยู่แต่บอกเลยว่ามีรถสวยไมล์น้อยอยู่เยอะเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานสักคันหนึ่งติดตามในคลิปนี้ได้เลยผมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับแต่ก่อนไปรับชมรายละเอียดเต็มๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ ช่องโอ๊ดรถผ่อนถูกทาง YouTube นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ พาชมเป็นโซนๆเลยนะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาชมเป็นโซนๆเลยว่าตอนนี้ฝั่งนี้มีรถอะไรอยู่บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้านะครับด้านหน้าหลักๆตรงนี้ที่เห็นอยู่นะจะเป็น Altis นะครับ Camry Accord นะครับจอดเรียงรายอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มตรง Accord ตรงนี้นะครับใครที่หา Honda Accord นะครับตัว ตัว Hybrid อะไรพวกนี้เรามีนะนี่ตัว ตัว จี สิบ สวยนะครับคันนี้เลยต้องบอกเลยว่าป้ายแดงนะประมาณล้านหกนะครับ ตอนเนี้ยคันเนี้ยรถปี สิบเก้านะ สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับสองร้อยสิบห้าแรงม้านะครับ เปิดราคาที่แปดห้าเก้า ค่างวดอยู่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว Honda Accord ตัว จี เก้า อ่า จี สิบ นะครับคือได้ไฟหน้า Full แอล อี ดี Max สิบแปด นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะ Honda Sensing เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยสำหรับตัวรุ่นนี้แล้วก็คันนี้เลขไมล์เลขไมล์น้อยนะ เก้าหมื่น โล นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น โลครับดูภายในคันนี้นะครับภายในสวยแบบนี้เลยได้พวงมาลัย multifunction นะครับโทนดำนะครับแอร์ออแอร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าจอพร้อมกล้องมองหลังนะครับเหมาะแก่การเป็นรถครอบครัว นั่ง มากๆนะครับได้ทั้งความสปอร์ตแล้วก็ความหรูภายในตัวนะสำหรับคันนี้นะ Honda Accord ตัว จี สิบ นะครับนะนี่เลยนะครับเลขไมล์ แปดหมื่น กิโลครับปี รถปี สิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ นะครับใครที่หาอยู่ติดต่อมาเลยคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับเบอร์ด้านล่างครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 เบอร์นี้แอดไลน์กันเข้ามานะครับแล้วเราก็ยังมีตัว Altis นะครับนี่มี Altis สีขาวนี่จอดอยู่ตรงนี้นะครับมีทั้งตัว Minor Change นี่ Minor Change สีสีเทา Minor Change สีเทาคันนี้นะครับคันนี้ราคาไม่แรงนะ นะครับคันนี้ก็ราคาไม่แรงคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เจ็ดพันสองร้อย นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แสนสองหมื่น นะสำหรับคันนี้นะแล้วก็ตัว Model Change คันนี้ราคา สี่เก้าเก้า นะครับสีขาวปี สิบเก้า คันนี้ไมล์แสนโล หนึ่งจุดหก จี เหมือนกัน นะครับ หนึ่งจุดหก จี เรามีสีขาวด้วยนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน อ่าใครสนใจทักเข้ามาเลย นะใครสนใจติดต่อทักเข้ามาแล้วก็ด้านในนะครับตรงนี้จะมีจอด Altis อยู่หลายคันแล้วก็มีพวก Yaris Vios Civic เราก็มีนะครับเดี๋ยวผมอ่า ให้ดูตรงนี้เริ่มตรงนี้เป็น Toyota Yaris นะครับทะเบียน เจ็ดแปดห้าศูนย์ นะครับคันนี้เป็น รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หกหมื่น ราคา สี่ศูนย์เก้า นะครับ สี่แสนเก้าพัน หนึ่งจุดสอง สปอร์ต รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เลขไมล์ หกหมื่น โลนะครับ เฉลี่ยออกมานะครับ รถปี สอง สอง ปีวิ่งกันอยู่ประมาณประมาณ สอง สองหมื่น บวกบวก สามหมื่น นะครับ เป็นตัวรุ่นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ได้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ล้อแม็ก ทูโทนขอบ สิบห้า นะครับ ตัวรุ่นนี้ได้ดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ภายในเป็นสีดำครับคันนี้ ภายในเป็นสีดำเลยนะครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีด พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน ได้จอพร้อมกล้องมาครบนะครับ ราคาไม่แรงครับ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ จัดฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ประมาณ หกพัน ไปปลาย เจ็ดพัน คันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะสำหรับรายได้ คือซื้อคนเดียวจบเลย มีเครดิตดีเกิน หนึ่ง ปีนะครับ รับรถคันนี้ไปใช้ได้เลย ใครที่สนใจนะกำลังมองหารถมือสอง ราคาเบาๆ ไมล์น้อยๆ ดูคันนี้ครับ สีขาว คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ แล้วเราก็จะมีตัว Camry ด้วยนะ ถัดมาเรามี Camry นะครับ ตัว Camry เอ่อ Hybrid นะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ราคา แปดเจ็ดเก้า ครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปี ยี่สิบ อายุรถ ห้า ปีนะครับ ค่างวดจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน สำหรับคันนี้ Camry Hybrid สนใจติดต่อเข้ามาเลย เรามีสีดำ เรามีสีขาวนะครับ เรามีสีบรอนซ์ เรามีให้เลือกเลยนะครับ แวะเวียนติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะ ถ้าอยากจะนัดดูรถรายละเอียดเพิ่มเติมปรึกษาได้เลยนะ เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มี อัลติสอีกหนึ่งคัน ทะเบียน สี่หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ คันนี้เอ่อเลขไมล์เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะครับ นะราคาหน้าป้ายนะ หนึ่งจุดหก จี ราคา สี่เก้าเก้า ปี หนึ่งเก้า นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น โลนะครับ ปี หนึ่งเก้า คันนี้ ค่างวดจะอยู่ประมาณ เก้าพัน นะ ค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ทะเบียน สี่หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น โลนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก จี นะครับ คันนี้ได้ภายในเป็นโทน two-tone นะครับ ขาวดำ นะครับ ภายใน two-tone ขาวดำ นะครับ นี่ดูเลขไมล์นะครับ แปดหมื่น โลครับ แปดหมื่นหกพัน เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะครับ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน เกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวรุ่นนี้จะได้แอร์ตอนหน้าแอร์ตอนหลังมาให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ป้ายแดงจะอยู่ประมาณ แปดแสน เกือบเกือบ เก้าแสน นะครับ เป็นรถเช่าบริษัทหมดสัญญามา สี่เก้าเก้า ครับสำหรับคันนี้นะ สนใจโทรทักเข้ามาเลยจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็มีจอดตรงนี้อยู่อีกหลายคันนะครับ อย่างคันนี้ก็ราคา ห้าแสนหนึ่ง ไมล์ ไมล์สี่หมื่นเก้า รถปี หนึ่งเก้า นะครับนี่ นี่นะครับ ไมล์น้อยๆนะครับมีจอดเรียงรายอยู่หลายคันนะครับใช่หมดเลยนะ Minor Change เราก็มี นะครับตัวรุ่น Minor Change ราคาจะ soft ลงมาหน่อยอย่างคันนี้เลขไมล์แสนสามเกือบเกือบแสนสี่ราคาสี่หนึ่งเก้าเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพัน หกพัน กว่าบาท นะปีหนึ่งเก้านะรับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับส่งได้ตั้งแต่สี่ปีจนถึงเจ็ดปีแปดสี่งวดนะครับใครที่มีเงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะออกคันนี้ได้เลย รถเก๋งขนาดกลางนะครับเอ่อ maintenance ง่ายไม่จุกจิกนะเอาติดนะครับ ตรงนี้มีจอดอยู่หลายคันนะครับมี Toyota Corolla Cross เราก็มีนะครับนี่ตัว Cross Hybrid นะอย่างคันนี้จะเป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะปียี่สิบสองไมล์แปดหมื่นราคาเจ็ดเจ็ดเก้าคันนี้คันนี้ส่งอยู่ประมาณสัก หมื่น หมื่นสี่ หมื่นสามหมื่นสี่นะครับ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับป้ายแดงตัวนี้ประมาณล้านหนึ่งแสนเศษๆนะเกือบเกือบล้านสองนะครับรถปียี่สิบสองเนาะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นรองท็อปนะครับ จะเป็นตัวรุ่นรองท็อปไม่มีซันรูฟ นะครับ แต่ว่าไมล์ไมล์เนี่ยคือไมล์แท้อยู่แล้วนี่ไมล์แท้ นะไมล์แท้ แปดหมื่นสองพัน นะครับภายในเป็นโทนพวงมาลัยสีดำนะครับแล้วเบาะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้ โทนสีน้ำตาลแดงนะครับ ใครหาอยู่ติดต่อมาเลยครับคันนี้เจ็ดเจ็ดเก้าราคาดี ราคาดีนะรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ เอส ยู วี สำหรับคันนี้นะครับ คือคันนี้เป็นรถไฮบริดนะครับคือมันประหยัดน้ำมันมันคุ้มระยะยาวนะครับพวกเชื้อพงเชื้อเพลิงอะไรต่างๆนะครับตรงเนี้ยมันเวลาเราทำรอบความเร็วต่ำก็จะตัดเป็นไฟฟ้าพอทำความเร็วสูงก็จะตัดเป็นน้ำมันนะครับคือแล้วแล้วก็ราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเนี่ยสามแสนสี่แสนนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับ รถมือเดียวรถเดิมแน่นอนการันตีติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถ้าสนใจ Toyota Corolla Cross นะครับคันนี้นะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเวลอสจอดอยู่ด้วย มี Toyota Veloz นะครับเรามีอยู่สองคันเนาะไมล์ไมล์แบบ ห้าหมื่น กับไมล์ หกหมื่น นะครับสนใจทักได้เลย Toyota Veloz รถเจ็ดที่นั่งครอบครัวนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Premium นะปียี่สิบสองกับปียี่สิบสามเรามีอยู่สองคันนะครับสนใจติดต่อโทรทักเข้ามาได้เลยนะครับอย่าช้านะรถแต่ละคันคัดเกรดมาแล้วนะครับเราอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันเลยโทรหาผมนัดผมเข้ามาดูรถได้เลยนะอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะครับผมมีไฟแนนซ์เซ็นทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดรวมถึงส่งรถสไลด์ด้วย นะเอามาดูรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ตรงนี้กันด้วยนะครับเรามีเอ่อ เซียนต้า คันนี้ทะเบียนห้าเจ็ดสามหนึ่งนะครับเป็น Toyota Sienta เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งขนาดเล็กนะครับราคาเบาๆครับคันนี้ปีหนึ่งเก้าไมล์สี่หมื่นหนึ่งตัว หนึ่งจุดห้า จี สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้นะ ค่างวดอยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดพัน สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ จะอยู่ rate ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน นะครับ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ เครดิตดี ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะครับ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะนี่ได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ แล้วก็ภายในคันนี้จะเป็นโทนสีดำเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะ นี่ผมให้ดูนะครับภายใน เกียร์ออโต้นะครับ ประตูท้ายประตูท้ายอ่าประตูด้านข้างเนี่ยเปิดปิดเป็นไฟฟ้าด้วยนะเปิดปิดได้สองฝั่งเลย นะเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับ นี่ผมปิดให้ดู ปิดเป็นไฟฟ้านะครับ นี่สะดวกสบายครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ Toyota Sienta เรามีนะตัว G นะครับคันนี้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นตัว เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ติดต่อมาเลยครับ คันนี้ สี่หกเก้า ครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถรถปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆนะครับนี่รถยนต์นั่งอเนกประสงค์ใครที่มีครอบครัวนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ หรือว่ามีผู้สูงอายุนะครับที่ต้องใช้ตัวอุปกรณ์ช่วยเช่นวีลแชร์นะคันนี้บรรทุกได้นะครับไปไหนมาไหนขึ้นลงสะดวกเพราะประตูมันเป็นประตูสไลด์ข้างนะครับสนใจทักมาครับเซียนต้าคันนี้นะครับรถยังว่างอยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า จี ปีสองพันสิบเก้า นะครับเนี่ยปี สิบเก้า นะครับราคาไมล์สี่หมื่นโลเองนะสวยๆครับนี่ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็มีจอดอยู่อีกหลายคันนะยาริสนะยาริส เอ ที หรือแฮชแบ็กนี่อย่างคันนี้ รถเลขไมล์น้อยครับโตโยต้ายาริสนะครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตสีเทาดำตัว ห้า ประตูคันนี้ ทะเบียน สองสามห้าแปด ครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรครับ นะเลขไมล์ เก้าพัน โล ราคาเบาๆนะ อายุรถอ่าสองปีบวกๆนะครับ รถปี ยี่สิบสอง สี่สองเก้า ผ่อน เจ็ดพัน ครับคันนี้ ประมาณ เจ็ดพัน ได้รถเลขไมล์ เก้าพัน โลคันนี้ไปเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์นะครับ ไว้ใช้งานนี่คันนี้เลขไมล์ เก้าพัน โลครับ รถสวยแน่นอนนะครับ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาติดต่อได้เลยถ้าสนใจคันนี้จำทะเบียนคันนี้ไว้นะครับ นี่รถสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดู นี่นะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport X นะครับ เป็นตัวรุ่นพิเศษนั่นเอง ความพิเศษตัวรุ่นนี้นะครับ แตกต่างจากตัวรุ่นอื่นนะครับ คือพวงมาลัยจะเป็น two-tone แบบนี้นะ ได้พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับ ได้จอ touch screen เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed และตัวเบาะที่เป็นตัว Sport X ตัว X แบบนี้ เบาะ two-tone นะครับ คันนี้ได้เบาะ two-tone เข้ามานะ นี่แล้วก็ตัวแผงข้างด้านในอะไรต่างๆ ก็จะเป็นหนัง มีคันเดียวนะครับสำหรับตัวรุ่น Sport X นะ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อทักแชท ติดต่อโทรหาผมได้เลย คันนี้เรามีคันเดียวครับ สี่สองเก้า รถปี ยี่สิบสอง ไมล์ เก้าพัน โล ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็คันนี้ได้เป็นตัวรุ่นฉลอง หกสิบ ปี Toyota Thailand ด้วยนะครับ นี่รถสวยเกรด A ครับ คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตสามารถออกรถได้หมดเลยนะครับถ้าสนใจนะครับคันนี้นะรถยังว่างมีแค่คันเดียวครับราคาดีสี่สองเก้าเป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับเป็นตัวรุ่นพิเศษเลยราคาตามหน้าป้ายครับ นะติดต่อเข้ามาครับจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยทุกอาชีพออกได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือเจ้าของธุรกิจนะครับจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตสำหรับที่เพชรยนต์เราให้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะติดต่อเข้ามาครับอ่ะมาดูคันนี้อีกหนึ่งคัน ยาริสเหมือนกัน เป็นตัวรุ่นห้าประตูแฮชแบ็กนะครับคันนี้ปียี่สิบสองครับเลขไมล์ แปดพัน โลครับแทบไม่แตกต่างเลยนะแต่คันนี้ราคาซ้อลงมา หมื่นหนึ่งครับเหลือสี่หนึ่งเก้านะครับปียี่สิบสอง หนึ่งจุดสอง สปอร์ต คันนี้เป็นสีดำ นะค่างวดพอพอกันครับอยู่ประมาณช่วงประมาณ เจ็ดพัน นะครับตัวรายละเอียดตรงนี้นะเรื่องค่างวดนะมันขึ้นอยู่กับเครดิตด้วยนะขึ้นอยู่กับเรทดอกเบี้ยนะครับถ้าเครดิตดีนะครับหรือเข้าเงื่อนไขนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ อ่ะมาดูคันนี้ต่อคันนี้นะครับเป็นตัวรุ่นอ่า สปอร์ตเนาะ เบาะภายในก็จะเป็นโทนสีดำ จะไม่เหมือนคันเมื่อกี้นะ คันเมื่อกี้จะเป็น two-tone นะครับแต่คือจุดแตกต่างคันเมื่อกี้นะครับที่เพิ่มเติมมาเห็นแบบชัดๆก็คือเอ่อตัวลายเบาะ นะครับตัวลายของเบาะตัวพวงมาลัย นะครับแล้วก็ตัว หลังคาที่เป็นสีดำ นะแต่จริงๆรถสเปคเดียวกันครับ รถปีเดียวกัน เลขไมล์ใกล้เคียงกันนะครับถ้าสนใจถ้าชอบคันไหนก็ติดต่อมาเลยนะนี่รถเรามีหลายคันนะครับอ่ะตัวนี้มาดู Vios กันบ้างดีกว่า Toyota Vios คันนี้เลขไมล์น้อยครับทะเบียนหกสองสามห้านะครับสีบรอนซ์เงินตัว หนึ่งจุดห้า มิดนะครับเป็นตัวรุ่นรองท็อปนั่นเอง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคา สามห้าเก้าลดราคาจากเดิมเนี่ยหน้าป้ายเดิมเนี่ยคือสามเจ็ดเก้าลดไป สองหมื่น เป็นตัวรองท็อปนะครับตัวรุ่นนี้ได้อะไรบ้าง ได้ราคาที่ถูกสามห้าเก้าคันนี้ค่างวดอยู่ประมาณ หกพัน ประมาณ ห้าพัน ไปปลาย หกพัน นะเงินเดือนหรือรายได้ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะครับตัวรุ่นนี้ให้ไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์มามีไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะครับล้อแม็กขอบสิบห้า สี่รูร้อยดิสหน้าดั้มหลัง นะครับอันนี้คือรุ่นรองท็อปนะ ส่วนภายในจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ได้จอ touch screen แอร์ auto ด้วยนะเป็นแอร์ auto นะครับเกียร์ ซี วี ที นะครับเจ็ด speed เบาะหนังครับได้เป็นเบาะหนังสีดำ แบบนี้เลย นะตัวรุ่นนี้ได้เบาะหนังสีดำนะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็โครงสร้างเนี่ยบอกเลยว่าเดิมทั้งคันปลอดภัยแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้ และคันนี้ได้เซ็นเซอร์ด้านท้ายมาสองจุดด้วยนะครับมีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์ในงบประมาณแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าคุ้มมาก ผ่อน หกพัน ครับคันนี้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลย รับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะสำหรับคันนี้นะโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีอัลติสอยู่อีกหนึ่งคันทะเบียนสี่สองเจ็ดคันนี้รู้สึกว่าจะเลขไมล์น้อยเหมือนกันนะเป็นตัว All New All New ปี สิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ สี่เก้าเก้า ครับเลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน โลครับดูตามหน้าป้ายตามนี้เลยนะ ราคามีการปรับลดลงมาแล้วนะครับ แปดหมื่นสามพัน คือเลขไมล์แท้สำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ ด้านใน นี่ครับเลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะไมล์ แปดหมื่นสามพัน ไมล์แท้นะครับผมแล้วก็ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับเบาะ two-tone นะครับเบาะ two-tone เลยสภาพตามการใช้งานจริงคือไม่มีชนหนักมานะครับแล้วไมล์คันนี้ก็เช็คประวัติกับศูนย์ได้เนาะ รถมันเช็คประวัติได้อยู่แล้วนะครับ เพดานไม่มีรอยเขียนรอยขีดข่วนคราบยันพวกนี้ไม่มี นะครับเพราะว่าเป็นรถเช่าบริษัทเข้ามานะครับ คือรถเช่าบริษัทข้อดีคือ maintenance ตรง maintenance ตรงรอบเลยนะครับแล้วก็เอาไปใช้ส่วนตัวไม่ได้นะครับจะไปเขียนไปแต่งไปไม่มีแน่นอนและรถไม่เคยติดแก๊สนะรถไม่เคยติดแก๊สมานะตรงนี้มีแต่รถน้ำมันล้วนเลยนะแต่ถ้าใครจะซื้อไปติดแก๊สก็ได้ นะครับได้เลยนะครับ เอามาดูกันต่อตรงนี้เรามี รถจอดอยู่เหมือนกัน คันนี้คันนี้นี่นี่ผมให้ดูเลย ใครหาอเมร่าตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบอยู่นะครับเรามีอยู่ตรงนี้นะสีเทาดำ ทะเบียน เก้าสองเจ็ดสี่ นะครับ คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะนะอยู่ที่ สามหมื่น โลนี่นะครับผมให้ดูหน้าป้ายนะ เลขไมล์ สามหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด ราคา สามหกเก้า ครับ คือตัวรุ่นนี้ด้านหน้ากระจังเขาเป็นทรง V motion นะแล้วก็ได้ล้อแม็กมาเนี่ยเป็นขอบสิบอ่าล้อแม็กขอบสิบห้านะครับลายสวยมาก two-tone นะครับสี่รูร้อย นะครับอันนี้คือสเปคของเขานะครับได้กุญแจมาเป็นแบบ keyless ด้วย นะกุญแจ keyless push start engine นะครับดูเลขไมล์นะผมให้ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์คันนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ traction control นะครับมีระบบ แจ้งเตือนการชนนะ auto start stop มีกะมีมาให้เลย นะเครื่องเล่นวิทยุพร้อมแอร์แอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ push start engine และคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังเจ้าของเดิมเปลี่ยนเบาะหนังใส่มาให้นะครับคันนี้คุ้มเลยได้เบาะหนังมานะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาครับ รีบติดต่อเข้ามาเลย เรามีคันเดียวนะสำหรับคันนี้นะมีคันเดียว นะครับสำหรับตัว นิสสัน อเมร่านะครับตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับมีแค่คันนี้คันเดียวนะครับราคาดีนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็เลขไมล์แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย นะครับนี่นี่ให้ดู ให้ดูนะครับปียี่สิบเอ็ดนะย้ำอีกทีนะสามหกเก้านะครับสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพัน นะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน มีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับอ่า Honda Civic นะตัว เอฟ อี นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล คือตัวรุ่นเริ่มต้น ตัวป้ายแดงเนี่ยมันเกือบล้านนะมันอยู่ เก้าแสน ปลายๆก็ตีกลมก็ล้านนึงแหละนะครับแต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวรุ่นนี้ได้อะไรบ้างนะเครื่องยนต์เบนซินนะครับที่เป็นเทอร์โบนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับคือไฟหน้าเขาตัวรุ่นนี้ด้านนอกนะก็จะเป็นโปรเจคเตอร์มี daytime นะครับล้อแม็กอัลลอยสเปคเดิมโรงงานนะครับ อันนี้ให้มาเลยขอบสิบหกนะแล้วก็ ได้รถไมล์แท้ที่ไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็เข้าปีที่สามนะครับเป็นรถเช่าบริษัทนะนี่ดูภายในสวยๆเลย นะใครที่ชื่นชอบ Civic นะครับนี่น่าใช้นะเป็นหนึ่งคันที่น่าใช้เพราะออปชั่นเขาให้เต็มอยู่นะถือว่าสวยเลยแล้วก็สปอร์ตด้วยนะครับนี่ได้ได้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮให้ครบนะครับ น่าใช้ครับคันนี้ค่างวดจะอยู่ประมาณ หมื่นสี่ โดยประมาณ จัดฟรีดาวอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นสี่ บวกบวกนะครับสนใจคันนี้นะติดต่อมาเลยนะ Honda Civic เอฟ อี นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่น รุ่นนี้เรามีสองคันนะครับมีเลขไมล์ สี่หมื่น กับ ห้าหมื่น ราคาเท่ากันปีเดียวกันสเปคเดียวกันนะครับสนใจเลขไมล์คันไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับใครสนใจรุ่นไหนติดต่อมาสอบถามปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะรถเรามีเยอะมากๆนะครับแล้วก็ย้ำเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับเบอร์นี้ติดต่อผมได้ตลอดนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับผมอยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้วนะครับมีตัวตนชัดเจนนะครับแล้วก็ทางเพชรยนต์เราเนี่ยมีไฟแนนซ์รองรับสิบสองสถาบันนะครับดอกเบี้ยดีที่สุดยอดจัดเยอะที่สุดนะครับเงื่อนไขไหนไม่ผ่านติดขัดตรงไหนมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้นะครับโอ๊ดรถผ่อนถูกนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ